เจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษออกมาตอบโต้กรณีที่เอริก เทนฮากกุนซือทัพผีแดง บอกว่าเจ้าตัวทำผลงานในการซ้อมได้ไม่ดี จนถูกดรอปก่อนหน้านี้เทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดตอบคำถามเกี่ยวกับการที่เจดอน ซานโชถูกดรอปในเกมที่แมนยูไนเต็ดพ่ายต่ออาร์เซนอล หนึ่งถึงสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สาม กันยายนว่าเป็นเพราะผลงานในการซ้อมของเขาที่ทำออกมาได้ไม่ดี ล่าสุดแนวรุกดีกรีทีมชาติอังกฤษซึ่งไม่ได้ร่วมเดินทางกับทีมไปยังสนามเอมิเรตส์สเตเดียม ในเกมดังกล่าวออกมาตอบโต้ผ่านอินสตาแกรมว่าได้โปรดอย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณอ่านผมจะไม่ยอมให้ใครพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงเลย ผมดำเนินการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีในสัปดาห์นี้ ผมเชื่อว่ามันมีเหตุผลอื่นสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งผมไม่ขอยุ่งด้วย ผมกลายเป็นแพะรับบาปมานานมาก ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับซานโช วัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์